โอ้โห ผมมาแล้วครับทุกคนอยู่กับผมนะเอฟชนายุทธนะครับ มีรายงานล่าสุดว่าบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้เจรจาขั้นสูงแล้วอยากเซ็นไคล์วอลเกอร์ของแมนซิตี้มาร่วมทีมนะครับอุดแบ็คให้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสกายเยอรมนีครับรายงานบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้เจรจาคืบหน้าในการเซ็นสัญญากับไคล์วอลเกอร์แบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรุกคืบแล้วแหละ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษอย่างไคล์วอลเกอร์ครับเพิ่งช่วยแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์มาได้ในฤดูกาลนี้ แต่เขาอาจจะยุติการค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมก็เป็นได้ อันนี้ใครไม่รู้นะครับ ไคล์วอลเกอร์จากการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยมีริโก้ลูอิสรวมไปถึงจอห์นสโตนและมานูเอล อคานจีครับที่คอยสลับกันลงในตำแหน่งแบ็คขวา บอกเลยว่าจอห์นสโตนเนี่ยเป็นที่ต้องการสำหรับนัดชิงชัย UCL เหนืออินเตอร์มิลานครับโดยวอลเกอร์ต้องปรับตัวเพื่อลงสนามแทนนะครับผมไคล์วอลเกอร์ครับซึ่งเหลือสัญญากับแมนซิตี้อีกเพียงแค่ปีเดียวอยากจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก่อนศึกยูโร 2024 และการย้ายจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของเขาก็เป็นได้นะครับผมบาเยิร์นตอนนี้ตกเป็นข่าวว่ากำลังเจรจากับแมนซิตี้ครับเพื่อเซ็นสัญญากับแบ็คขวาวัย 33 ปีอย่างไคล์วอลเกอร์และล่าสุดมีการสนทนาได้ถึงขั้นสูงสุดเลย ทั้ง 2 สโมสรมั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ครับจนเนี่ยไคล์วอลเกอร์เนี่ยอยากย้ายไปร่วมทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันหลังได้รับการโน้มน้าวจากโทมัสทูเคิลนะครับบาเยิร์นต้องการเสริมแกร่งให้ตำแหน่งแบ็คขวาหลังจากตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดเจาโคเซโลขณะที่แบงชแมงปาวาตกเป็นข่าวย้ายทีมอีกด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วแหละว่าอนาคตของไคล์วอลเกอร์กับแมนซิตี้จะเป็นยังไงต่อไปครับบาเยิร์นอยากจะได้เขาไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาในฤดูกาลหน้าให้กับแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันอย่างเสือใต้ที่อาริอันซารีนานะครับโอ้โหทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของไคล์วอลเกอร์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม